เชื่อไหมว่ากระเป๋าใบนี้พี่เมย์รีวิวไปเมื่อคืน แล้วไม่รู้ว่าลืมใส่ตะกร้า หรือว่าใส่ไปแล้วแล้วมันแบบ ระบบมันเป็นยังไงไม่รู้อะ
ผมก็เป็นสาย
เพราะว่าพี่เมย์เห็นหลายคนมากเลยนะที่บอกว่าเมื่อคืนอะลงคลิปติดตะกร้าไปแล้วก็ตะกร้าหายกันทุกคนเลย ซึ่งพี่เมย์เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ตะกร้าหายเหมือนกัน คราวนี้ก็เลยมา ลงใหม่สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับใบนี้ที่พี่เมย์เพิ่งได้มาที่บอกไปว่ากระเป๋าใบนี้นะมันเป็นกระเป๋าของมอสดูมที่สามารถถือได้แล้วก็สะพายได้ ถือได้แบบนี้แล้วก็สะพายได้ เราจะบอกว่าสวยมากกระเป๋าใบนี้สวยมาก แล้วก็มีห้าสีเลยมั้งของพี่เมย์นี่จะเป็นสีฟ้านะคะ จะเป็นสีฟ้าสวยมาก แล้วจุดเด่นของกระเป๋าใบนี้เลยนะ
ผมเห็นคนไปลงกัน
นี่มันมีช่องการใช้งานแบบว่าเดี๋ยวนะพี่เมย์ใช้มือเดียว
ที่ ลงเสร็จแล้วขายต่อครับ
ในการรีวิวเมื่อคืนทำแบบคลิปดีมาก ตะกร้าหาย นี่เลยทุกคน รู้ไหมว่ามีกี่ช่องสำหรับกระเป๋าใบนี้ห้าช่องค่ะ ก็คือหนึ่งอันนี้หนึ่งนะ ตรงกลางสอง
ก็ใบหนึ่งเมื่อก่อนใบ
ข้างๆสาม ข้างในอีกค่ะยังไม่หมด ข้างในมีซิปช่องซิปอีกสี่
สามสี่หมื่น สามหมื่น
ช่องข้างๆนี้อีกห้าห้าช่องการใช้งานกันเพื่อน ใส่ได้แบบจุกๆเลยอยากใส่อะไรก็ใส่เลย
ลงการันตีเลยสองแสน
และสามารถถือได้ แล้วเขามีสายสะพายให้ พี่เมย์ไม่ได้ใส่ วันนี้ไม่ได้ใส่นะ มีสายสะพายให้แบบนี้นะคะยาวๆ
อืม
นี่ เดี๋ยววันนี้จะใส่ตะกร้าไว้ให้เหมือนเดิมเลย เผื่อเพื่อนๆแบบเออสนใจอยากได้ใบนี้ หาตะกร้าไม่เจอก็กดที่คลิปนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ของพี่เมย์สีฟ้านะ